สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามาเดินดูบ้านที่อยู่ในย่านสุขุมวิทซอยแปดนะครับ ซึ่งจะเป็นบ้านที่อยู่กันมาตั้งแต่ดั้งเดิม อยู่กันมาตั้งแต่ดั้งเดิม เป็นบ้านที่พูดถึงบ้านพวกนี้น่าจะสัก เจ็ดแปดสิบ ปีได้นะครับ น่าจะสัก เจ็ดแปดสิบ ปีครับบ้านแถวนี้ เป็นบ้านที่อยู่กันมานาน มีเป็นลายฉลุ ในซอยสุขุมวิท ซอยแปด ซึ่งข้างนอกนี้นะครับก็จะเป็นมีรถไฟฟ้านะครับ มีตึกสูงประฟ้านะครับ แต่ด้านในนี้ก็ยังมีบ้านนะครับที่เป็นบ้านแบบสมัยก่อนนะครับ ให้เราได้เห็นอยู่บ้างนะครับ ซึ่งนับวันก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงไปทุกครั้งนะครับ ทุกที เพราะว่าที่มีราคาเนาะ ที่มีราคาคนก็ ก็จะขายกันฮะ ขายที่ นี่นี่ก็จะเป็นบ้านที่อยู่กันในย่านนี้เลยนี่มีต้นไม้ร่มรื่นนี่พาพวกเรามาเดินดูสุขุมวิทซอยแปดในซอยนี้ก็จะเป็นส่วนส่วนหนึ่งก็จะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยเจ้าของบ้านอยู่อาศัยกันเองนะครับ จะเป็นบ้านที่ก็อยู่กันมาหลายสิบปี และอีกส่วนหนึ่งเขาก็ให้เขาเช่า ให้เขาเช่าประกอบกิจการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านนวดนะครับ เป็นพวกร้านอาหาร เป็นที่พักนะครับ นี่นี่ก็จะมีบ้านแบบนี้ให้เราได้เห็นอยู่นะครับ มีต้นมะม่วง มีต้นไม้สูงๆ มีต้นไม้ไผ่ นี่ นี่เป็น บ้าน คนดั้งเดิมอยู่นะพวกเราอันนี้เขาก็ทำเป็น ร้านตัดเสื้อผ้านะครับ นี่ สวยงามมากเลยพวกเรา พวกเราดูสิ นี่ เป็นร้านตัดเสื้อผ้านะ อันนี้ก็จะเป็นสามล้อ สามล้อเก่า ซึ่งสมัยก่อนนี้ก็น่าจะ เอาไว้รับนักท่องเที่ยวเนาะ นักท่องเที่ยว ก็คือเป็นเหมือน เข้าออกซอยอะครับ นี่ ตรงนี้เขาก็กำลัง จะทำ เป็นที่พักแน่ๆเลยด้านล่าง น่าจะปรับปรุงใหม่ นี่เราเจอบ้าน ที่เป็นบ้านไม้เก่าๆ ที่อยู่กันมานมนานแล้วครับนี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่ มีระเบียงด้วย อันนี้ก็จะเป็น นวดแผนไทยนะพวกเรา นี่ มีบ้านอย่างนี้ให้เราเห็นอยู่นะ แต่ เดี๋ยวนับวันนับวันนะผมว่าก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า ต่อไปเขา ขายนะครับแล้วก็ก็มาพัฒนาเป็น ที่พักเป็น ร้านอาหารเนี่ย นี่ มีแบบนี้ให้เราเห็นด้วย อันนี้คือบริเวณ ปลายซอยนะครับ เนี่ยสุขุมวิทซอยแปด ผมก็พาพวกเรามาเดินดูบรรยากาศนะครับ ว่า ในซอยเนี้ย ใครที่เคยเข้ามาก็จะพอเห็นภาพนะครับ อันนี้ผมก็จะเอามาฝากคนที่ยังไม่เคยเข้ามาเนาะจะได้เห็นบรรยากาศภายในซอยว่า เส้นสุขุมวิทเนี่ยก็ยังยังจะมีบ้าน ที่เป็นบ้านคน ดั้งเดิมอ่ะ ที่เขายังอยู่ ก็ยังมีอยู่อยู่ หลายหลังอยู่เหมือนกันนะครับ ให้เราได้เห็น เป็น อ่า ซอยที่ คือด้านในดู สงบ นะครับ ดูเงียบ ดูน่าอยู่อะครับ คือไม่ไม่พลุกพล่านนะครับ แต่ด้านนอกเนี่ย ยิ่งเป็นเวลาช่วง กลางคืนนะครับอยากจะบอกเลยว่า คึกคักมาก เพราะด้านนอกเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยก็จะเป็นพวก บาร์พวกร้านอาหารนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะ มาใช้บริการกันเยอะเลย คือพูดง่ายว่า ไม่เหมือนกับตอนที่เรายืนอยู่ท้ายซอยแบบนี้เลยคนละอารมณ์เลย นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกบ้านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในซอย สุขุมวิทซอยแปดดูต้นไม้สิครับ ครึ้มเลยเนี่ย เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะ มีต้นไม้เยอะๆร่มรื่น นี่ พาพวกเรามาเดินดูเนาะ ก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นโรงแรมนะแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นอพาร์ตเมนต์ นี่ นี่ นี่คนเลี้ยงหมาก็เอาหมามาเดินจูงเล่น ก็ยังมีที่ให้คน พาน้องหมามาเดิน อันนี้ก็จะเป็นสปานะ เป็นสปาด้านขวานี่ก็จะเป็น เป็นร้านอาหารนะพวกเรา เป็นร้านอาหาร นี่มีต้นไม้ ก็มีบ้านทรงแบบนี้ นี่ดูรายการอาหารนี่ชื่อร้านปลายระยานะ Local Phuket Cuisine โอ้มาจากภูเก็ตเลยพวกเราดู น่ากินมากเลยพวกเราไอ้นี่เป็นปูแบบ ปูเป็นก้อนๆเลยนะ นี่ อันนี้เป็น กุ้งผัดสตอนะ ใส่กะปิ นี่เป็นห่อหมก นี่เป็นผัดไทย กุ้งโอ้โห น่ากินมากพวกเรา ปลายระยะนี่อยู่ในซอยแปดนะ ใครสนใจ นี่จะบอกว่า เขาจัดบริเวณก็ดู ร่มรื่นสวยงามและบ้านตัวอาคารก็สวยดีนะพวกเรา นี่ตรงกันข้ามกับ เป็นบาว่าสปานะมีสปาอยู่ด้านใน ผมก็พาพวกเรามาเดินดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นโรงแรมนะพวกเราเป็นโฮปแลนด์ นี่เขามีโฮปแลนด์อยู่ในซอยนี้ด้วยนะ นี่แล้วก็มีรถบริการ เออมันร่มรื่นดีนะปลูกต้นไม้อยู่ด้านหน้า แบบนี้เลย นี่ทำให้ซอยแบบว่า พูดง่ายๆว่า ร้อนๆนี่ก็หายร้อน โฮปแลนด์โฮเทล นี่ พาพวกเรามาเดินดูบรรยากาศ สุขุมวิทซอยแปด นี่ ซ้ายขวาก็จะอย่างที่พวกเราเห็นเนี่ยมีอาคารสูงอาคาร เตี้ยสลับกันไปนะมีอาคารสูงเลย เป็นเหมือนที่พักอ่ะ นี่ ดูสิสูงขนาดนู้นอ่ะ นี่ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้น่าจะปิดไปแล้ว ในซอยก็มีเซเว่นด้วยนะพวกเรา เซเว่นอยู่ประมาณ เลยจากท้ายซอยเข้ามา สักสักสักช่วงหนึ่งนี่มีเซเว่นด้วย จากจากท้ายซอยนะ อันนี้เป็นเซเว่นนะพวกเรา อืม เซเว่นก็มาเช่า นี่ นี่ตรงนี้ก็จะมี คนขายของนะ เป็นพวกแม่ค้าขายของตอนนี้เขาก็เริ่มเก็บแล้ว เป็นนวดเพื่อสุขภาพก็มีนะครับผม เป็นนวดเพื่อสุขภาพ ส่วนขวาขวามือนี้ก็จะเป็นบ้านนะเป็นบ้านที่ที่อยู่กันมานานนะครับเป็นบ้านคนอยู่เก่าแก่นะครับ นี่ มี มีแบบต้นไม้เป็นรั้วด้วยพวกเขา นี่ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อ เป็นบริษัทเนาะนี่เป็นบริษัท อ๋อเป็นร้านตัดผ้าเหมือนกันน่ะพวกเราดิ สวยอะเป็นอาคารแบบไทยๆอะ นี่ในซอยนี้ก็น่าจะเป็นอะไร เป็นร้านอาหารนะพวกเรา นี่ กินนารีเวนิวนะ นี่ เข้าไปเป็นซุ้มแบบนี้เลย เป็นร้านอาหารนี่เห็นไหม บ้านเป็นคงจะเป็นบ้านแล้วมีบริเวณเป็นเนื้อที่อ่ะ เขาก็เลยเอามาทำเป็นร้านอาหารเลย นี่ เห็นไหมเป็นร้านอาหารด้วยมีร้านอาหารด้านนอกด้วย เป็น ร้านเด็ดห้า <laughs> เป็นภัตตาคารนะนี่ นี่ แล้วข้างหน้านี่ตรงข้ามกันก็จะเป็น เป็นเหมือนที่อยู่อาศัยนะเป็น Resident นี่ นี่ บี ที Resident นี่ เป็นที่อยู่อาศัย นี่ โอ้โหนี่เราเริ่มจะเห็นแสงสีแล้วนะพวกเรา หลังจากที่เราเดินจากก้นซอยเข้ามานะครับออกมาเนี่ยออกมาก็จะเป็นหน้าปากซอยนะ หน้าปากซอยนี้ก็จะเป็นเอ่อ เริ่มแล้วเริ่มเราจะเห็นเริ่มจะมีแสงสีแล้ว นี่ นี่ บ้านปรีดาอ๋อนี่ก็เป็นที่พักนะพวกเรา นี่เป็นบ้าน บ้านปรีดา อยู่ในซอยแปดนี่แหละ มีโรงแรม Adelphi Suite นี่ The Heritage นี่ นี่ เป็นที่พักเนาะ นี่เป็นโรงแรม นี่ ด้านหน้านี่ ก็ เห็นไหมครับพวกเราก็จะคนละมูดกันกับท้ายซอยเลยนะครับ คือด้านด้านซอยซอยนี้ก็อยู่กันแบบ เงียบๆดีครับ อยู่กันแบบว่าเป็น เป็นบ้านพักอาศัยนะซะส่วนใหญ่ แต่ด้านนอกมานี่ก็จะเริ่มทำ ธุรกิจเนาะ ทำทำการค้า เป็นบาร์ เป็น พวกร้านนวด นี่ ก็จะเริ่มคึกคักละ นี่มีรถ สามล้อมาขายของด้วย นี่มาขายกับข้าวเป็นแบบนี้เลย เป็นคล้ายๆรถพุ่มพวงอะพวกเรา นี่ มีผัก นี่ มีผลไม้ด้วย นี่คือมีทุกอย่างครับในรถเนี่ย มีแคบหมูก็มี นี่ มีพริกมีมะเขือเทศ มีขนมจีนก็มีพวกเราดิ อ่า <laughs> นี่ มีปลาทูด้วย ปลาทูนี่ทอดแล้วด้วยเห็นไหม หัวไชเท้ามีชะอม ขายของเป็นยังไงบ้างครับพ่อค้า
นะ
ขายของเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่อยอยู่ครับผม
ยังได้อยู่เนาะ
ครับ
เออดีเนาะแล้วนี่เราจะจอดเฉยๆแล้วเราวิ่งไปเรื่อยอ่ะ
ยิงไปเลยฮะ
โอ้
ยิงไปทั่วไป
ก็ดีเนาะพูดถึงเนาะ
คนแสบงู
พูดถึงมีอย่างนี้อยู่คันหนึ่งเราก็ อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเนาะ
ครับ
คือไม่ต้องไปถึงไม่ต้องไปถึงตลาดเลย
ครับเย็นมา
ขาดเหลืออะไรก็มีหมดเลย
เย็นเย็นมาก็มาจอดนี่
อ๋อเราขายได้แต่กี่โมงอ่ะ
ตั้งแต่สิบโมงเช้าอ่ะตั้งแต่ประตูน้ำมาเลยฮะ
อ๋อเราไล่มาเรื่อยๆเลยเนาะ เห็นไหมล่ะแล้วกว่าจะเก็บกว่าจะกลับบ้านกี่โมงอ่ะ
สามสี่ทุ่มแล้วแต่
โอ้โหเห็นไหมล่ะ ก็เรียกว่าหมดวันหนึ่งพอดีหมดพอดีไหมแล้วอาจจะเหลือนิดหน่อย
ไม่หมดเหลือที่หน่อย
แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็ไปเติมมาใหม่เนาะ
เติมมา
โอ้นี่มีหัวปลีด้วยนะครับใครอยากเอาไปทำต้ม ต้มหัวปลีนะแล้วมีน้ำปลาร้าด้วยพวกเรานี่โอ้ยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> พูดถึงราคาเราก็ไม่ได้ไม่ได้บวกมากมายเลยเนาะ
ไม่ว่าฮะนิดหน่อย
เพียงเพียงแต่ว่าเราก็อาศัยแบบว่าเนาะ
มาเยอะลงมาเยอะ
เออ แล้วเราไปจ่ายที่ไหนครับในตลาดเนี่ย
ปากของตลาด
อ๋อไปถึงนู่นเลยเหรอ มัน
ครับผมพักอยู่โบเบ้ไง
อ๋อแล้วแล้วแล้วถ้าเกิดเป็นคลองเตยมันมันจะถูกกว่าไหมคลองเตย
เป็นบางอย่างเหมือนกันกระดูกแต่
แต่เราไปซื้อที่นู่นดีกว่าเนาะก็คือมาทีเดียวเลยเนาะ
มาเดียว
อ๋อแล้วก็มาแวะที่ประตูน้ำ อ๋อ
ต้องมาไว้บ้านเราต้องมามัดอยู่ในบ้านก่อน
อ๋อเห็นไหมล่ะ แสดงว่าเราก็มีหมู่ของเราใช่ไหมมีเพื่อนๆมีญาติพี่น้องที่ทำแบบเรา
ครับ ครับ
มีกันอยู่หลายหลายคนไหม
สามสี่เจ้าเลย
เออดีเนอะก็แยกสายกันไปเนอะ พูดถึงพูดถึงเราก็พอพออยู่ได้เนาะ
ไม่ได้
ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้นานแล้ว
เนาะ หลายหลายปีแล้วเนาะ
เกือบสามสิบปีแล้วมั้ง
โหเห็นไหมล่ะมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
ผมมาจากพะเยา
อ๋อดีดีดีเรียกว่าชวนชวนกันมาเนอะเออดีดีอำเภออะไรดอกคำใต้
<laughs> ผมอยู่อำเภอเมือง
เขาอยู่อำเภอเมืองผมมีมีเพื่อนอยู่ตรงแม่ต๋ำอ่ะ
ตรงแม่ตำอ่าที่ที่แยกแม่ตำแม่ตำ
แม่ต๋ำอินฐานเออเออตรงนั้นอะตรงนั้น
แม่ตำภูฐานแม่ตำอะไรนั่นนะ
พอพอถ้าเลี้ยวขวาไปมันก็จะไปดอกคำใต้
ครับเดียว
ไปไปทางทางขวาขวามือนะ
ครับ
สี่แยก
แยกเดียว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ที่ ที่ไอเขาเรียกบึงอะไรนะตรงนั้นอะ
ไอ้กวานพะเยาเหรอ
เออกวานพะเยาอะเป็นยังไงบ้างไม่รู้
ก็
คนเยอะไหม
สวยดีคนเยอะ
เหรอ
เออเมื่อที่ผ่านมา เท่าไหร่ก็เห็นไอ้มันจัดอะไรแข่ง
มีงานอะไรคนเยอะใช่ไหมเออเออดีผมเคยไปกินพวกขนมจีนน้ำเงี้ยวมันจะมีร้านดังๆอยู่นะ
แข่งไอ้เล่นสกีอ่ะ แข่งเล่นสกี ครับแถวนั้นแหละ
ร้านคุณป้านู่นป้านี้ร้านเก่าๆแก่ๆนะ
อ่า
แต่ผมไม่ได้ไปนานแล้วแหละ
อันนี้ไม่ ก็ผมย้ายมาจาก นั่นไปอยู่กับแฟนอยู่ศรีเกษศรีเกษเป็นสามสิบปีกันละแต่ก็แต่ได้ก็กลับไปกลับไปเที่ยวอยู่
ใช่ไหม ก็มีญาติพี่น้องอยู่ใช่ไหมพ่อแม่ก็ยังอยู่
พ่อแม่เสียหมดละ
โอ้
เหลือแต่เหลือแต่พี่สาว
เหรอหูยรถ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 อย่างนี้คันหนึ่งกี่ตังค์อะรถอย่างเงี้ย
อันนี้ผมซื้อตกแสนหนึ่งพอดีครับ
โอ้เห็นไหมล่ะแล้วเราแล้วเรามาต่อเองป่ะ
น้ำมันมาแบบครบสุดไปหมดเลย
อ๋อเป็นแบบนี้เหรอมันเป็นไฟฟ้าใช่ไหม
ไม่ได้ น้ำมัน
อ๋อมันเป็นเหมือนสำล้อตุ๊กๆเหรอโอ้เห็นไหมล่ะ มันก็ไม่แพงมากเท่าไหร่หรอกมั้งไอ้น้ำมันกินน้ำมันอะ
มันมัน
วันวันหนึ่งเนี่ย
วันหนึ่ง ต้มสองร้อยสามร้อยก็ขี่ได้
เออ เออก็ดีเนอะเออเออโอ้ยสี่ห้าวันเลยเห็นไหมล่ะเติมสองสามร้อยสี่ห้าวันเลยขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
สี่ห้าวันอ่ะ ครับครับครับสวัสดีครับ
<laughs> นี่เขามีสามล้อแบบนี้เขาเรียกว่ารถพุ่มพวงเนอะ
คุณพวง
โอ้มันเป็นมาจากเมืองจีนป่ะ
อ่านี่เป็นของจีนนะ
โอ้นี่ไงผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยมันเป็นแบบนี้ โอ้นี่ไงอ๋อมันเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์เนอะ โอ้นี่ไง ก็คือมอเตอร์ไซค์นี่แหละ เครื่องมากี่ซีซีอ่ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบครับ
โอ้เห็นไหมล่ะ นี่เติมน้ำมันตรงนี้เลยดิ
เติมน้ำมันตรงนี้เลย
เออ แล้วก็จอดจอดที่บ้านก็ไม่ต้องล็อกมั้งล็อกไหม
ไม่เข้าบ้านเลยตัวนี้
อ๋อเข้าบ้านได้เลยเนอะ
เออ
เออเห็นไหมล่ะ
บ้าน
สะดวกสบายกี่ปีแล้วคันนี้
คันนี้เพิ่งออกมาได้ สี่ห้าเดือนนี้คันนั้นคันนั้นเปลี่ยนไปแล้วมันอีกคันก่อน
ก็คือเสียไปแล้วใช่ไหม
ผมเปลี่ยน มันมันมันซ่อมบ่อยแล้ว
หมายถึงว่าพังไปแล้ว กี่กี่ปีคันนั้นกี่ปี
ห้าปี
เห็นไหมล่ะอันนั้นก็ซื้อเป็นแสนเหมือนกันไหม
อันนั้นแปดหมื่น
เหรอเป็นคล้ายๆแบบเดียวกันเนี่ยเป็นสามล้อเหมือนกัน
คนแบบนี้แต่มันเครื่องมันน้อยกว่า
อ๋อเครื่องมันเบากว่า
อันนั้นอันนั้นร้อยยี่ห้า
อ๋ออันนี้ร้อยห้าสิบใหญ่กว่าเลย
อันนี้ร้อยห้าสิบใหญ่
ใช้ดีเลยเนาะ
ครับ
ไม่ผิดหวังใช่ไหม
ก็ได้ มันก็คือว่าโอเคอะเครื่องทำมาหากินเนาะมันก็คือว่าโอเคว่ะ
มันมันก็ดีกว่าดีกว่าไอ้พวกรถรถกระบะ
เรา
เพราะว่ามันจอดไม่ได้เนาะกระบะเนาะ
<laughs> จอดไม่ได้ครับ
เออไอ้อย่างเงี้ยมันก็เลาะเลาะไปได้เนาะ
เอาได้
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณครับ
<laughs> นี่ รถพุ่มพวงนะครับ ในซอยสุขุมวิทซอยแปดมีขายด้วยนี่สามล้อ
วิ่งไปไหนแล้วนี่ตรงนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
ขาย พวก บาร์บีคิวนะพวกเราดิ บาร์บีคิว เราก็มาดูกันแม่ค้าเขาขายอะไรนี่ก็ขายหมี่คลุกหมี่คลุกไก่ฉีก นี่ เป็นหมี่เอาหมี่มาคลุก หมี่คลุกแล้วก็มีไก่ฉีกลงไป มีพิซซ่าด้วย
ไก่ฉีกค่ะกล่องละห้าสิบบาทค่ะ
นี่ เห็นไหมล่ะกล่องละห้าสิบบาทเองราคาย่อมเยา สำหรับคนที่อยากกินเนาะไม่รู้จะกินอะไรนี่นี่เขามียำด้วยใช่ไหม
ยำหกสิบบาทค่ะ มียำ มีแกงเห็ด มีอ่อมหมูอ่อมเนื้อจ้า
โอ้โหมีอ่อมหมูอ่อมเนื้อด้วยเห็นไหมล่ะรถรถแบบว่ารถเข็นเนี่ยมีทุกอย่างเลยเนาะ มีอ่อมหมูอ่อมเนื้อนี่ไงโห
นานไหมนี่ นานไหม เอาไปขึ้นบนโต๊ะได้ไหม
อันไหน
นี่ เอาไปบนโต๊ะด้วยนะ
เออ โหเขาให้เยอะไอ้เนี่ยแล้วยำนี้เราเขาขายที่เท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะคะ
ยำนี้ชุดเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบบาท
เออเขาขายไม่แพงเนาะ ขายไม่แพงอ่ะ
หกสิบบาททุกอย่างเลยยกเว้นหมี่ไก่ฉีกห้าสิบบาท
เราได้เยอะด้วยเมื่อกี้เห็นอ่ะ เออเห็นไหมล่ะ ทุกวันนี้ขายของพอได้อยู่ไหม
เรื่อยๆค่ะช่วงนี้กินเจเงียบหน่อย
โอ้เออเออเออมีมันมีผลเนอะ
<laughs> ค่ะ
เออมันมีผลน่ะ อะไรก็อะไรยังมีคนกินเจอยู่ในแถวแถวเนี้ย
มีเยอะเลย
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว <laughs> เห็นไหมล่ะ นี่ ดูเขายำนี่
เอาอะไรดีคะมิสเตอร์
นี่ อันนี้เมนูอะไรเมนูยำอะไรอ่ะ
ยำวุ้นเส้นค่ะ
โอ้ หูแต่เขาให้เขาให้เครื่องเยอะมากเลยเมื่อกี้เห็นแล้วเต็มกระชอนเลยอ่ะ
มาหาหนูตอนเช้านะตอนนี้หนูหมดแล้ว
ใช่ไหมอ๋อเห็นไหมล่ะ
หนูเปิดหกโมงตั้งแต่หกโมงเช้า
เห็นไหมล่ะ หกโมงเช้าเหรอ โอ้เห็นไหมล่ะ
ปิดไม่เกินห้าโมงค่ะ
เปิดอยู่ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ตรงนี้เลย
แสดงว่ามันมีคนทั้งวันเลยเหรอตรงเนี้ย
ใช่อยู่ทุกวันจันทร์
โอ้นี่ไงพวกเราดูสิหกสิบบาทเต็มเต็มกระชอนเลยอ่ะ โอ้โห ลูกค้ากินอิ่มเลยเนี่ยเนาะ เขาให้เยอะด้วยนะและไอ้หมูยอเขาชิ้นใหญ่ด้วย ก็ยังพอได้อยู่นะช่วงนี้เนาะ
จ้าเรื่อยๆอยู่ค่ะ
แต่นอกเหนือจากว่า คือถ้าไม่มีเจก็จะดีกว่านี้ อ๋อ ดี
ถ้าไม่มีเจก็หมดไปหน่อยนึง
อ๋อกลับบ้านเร็ว
จ้า
อันนี้ก็คือเราก็รอไปอีกหน่อย นี่นี่เขายำนี่ เขามังมาเลอร์เลยหกสิบบาทอ่ะ ขายแพงก็ไม่ได้เนอะ
เราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้โอเคแล้ว
เออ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 ดีแล้วดีแล้วแล้วขายมากี่ปีแล้ว
เหลืออย่าง
เหลือแค่หมี่คุกไก่ฉีก
โอ้นี่ นี่ นี่มีแบบนี้มีแบบนี้ให้กินด้วยนะพวกเรา ทำใหม่ๆร้อนๆเลย นี่อยู่ตรงสุขุมวิทซอยแปดนะ นี่แล้วยำอย่างนี้ปึ๊บนี่
ก็แต่ของกินเยอะค่ะ
เนาะ เออ สงสัยตรงว่าโหเขาขายตั้งแต่หกโมงเช้าเลยเนาะ มันมีมันมีคนตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
มี
ก็คือคนที่อาศัยอยู่ในซอยเนี้ยเนาะ
ใช่ค่ะบางคนที่เขาไปเที่ยวกลับมาก็แวะมาซื้อ
อ๋อ อ๋อมีด้วยเนอะ <laughs> ไปเที่ยวกลับมา
มี
ตายแล้วเออหกโมงเช้าเขาเพิ่งกลับเนอะไม่ใช่เพิ่งตื่นนะเพิ่งกลับ
<laughs> เพิ่งกลับยังไม่นอนเลย
อ๋อ โหเห็นไหมล่ะนี่ นี่ไงเห็นไหมล่ะพวกเราดูหกสิบบาท อยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมากเลยท่าทางจะแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> นี่มีพิซซ่าด้วยพวกเราเนี่ย นี่ พิซซ่าเห็นไหมล่ะ นี่ขายเป็นกล่องๆแบบนี้เลย คนมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยเขาก็สะดวกนะ บางกอกพิซซ่าอิตาเลียน ฟลาเวอร์นี่ เออมันก็สะดวกดีนะ นี่พาสต้า เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย คนก็หยิบไปกิน สะดวกสบาย นี่ฝั่งตรงข้ามนี่ก็มีผลไม้โอ้มีเซเว่นอีกเซเว่นอีกแล้วเขาเมื่อกี้เพิ่งมีเซเว่นไปนะนี่มีเซเว่นอีกแล้ว นี่ Tipsy Tap Craft or Draft นี่ขายเบียร์นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นขายไก่ทอด นี่ มีน้ำพริกหนุ่มด้วย ขายไก่ขายขายไก่ทอดตีนไก่ทอด นี่ นี่ นี่มีมีปลาส้มด้วยเห็นไหมล่ะ โอ้โห มีข้าวเหนียว น่ากินมากอ่ะนี่ นี่มีมีตีนไก่ทอดด้วยเห็นไหมพวกเรา นี่ เขาขายห้าห้าห้าชิ้นยี่สิบบาท นี่ นี่ ห้าชิ้นยี่สิบ นี่ เห็นไหมลูกค้าซื้อยี่สิบบาทก็กินได้ แค่เล่นๆกินข้าวเหนียว นี่ซุปทองเหลืองนะ นี่ นี่ มีพวกลูกชิ้นทอด นี่พวกเบคอนทอด นี่ Red Hawk Bar นี่ พวกเราดูดิ เห็นไหมเริ่มคึกคักเลยไหมหน้าปากซอย สิ หน้าปากซอยเป็นไงล่ะนี่สวยงามมากเลยพวกเราดิ เขาก็จัดเนาะ เขาขายของเนาะ มี หมูแดงซิ่งนี่เป็นบะหมี่นะหมูแดง หมูหมูแดงซิ่งเห็นไหมมีอาหารการกิน คึกคักน่าดูเลยที่นี่คือบริเวณหน้าปากซอยแปดนะพวกเราสุขุมวิท นี่ มีข้าวไข่เจียวด้วยนี่ นี่กินง่ายๆเลย ใครอยากกินง่ายๆเร็วๆก็ข้าวไข่เจียว นี่ นี่ ตรงข้ามก็เป็นสุขุมวิทซอยสิบเอ็ดนะ นี่ ที่ผมพาพวกเรามาอยู่ตรงเนี้ยก็คือเป็นสุขุมวิทซอยแปดนะ นี่มันจะมีชื่อซอยอยู่ด้วยนะพวกเรา เขาเรียกว่าซอยปีดานะ นี่ไง นี่ เป็นสุขุมวิทซอยแปดซอยปีดา อ่า นี่บรรยากาศ บรรยากาศสุขุมวิทนะ นี่ เส้นสุขุมวิทข้างบนก็เป็น บี ที เอส นะสถานี บี ที เอส นานา มุ่งหน้าไปลาซานมุ่งหน้าไป อ่า เขาเรียกปากน้ำเนี่ย นี่ นี่ เป็นแบบนี้เลยพวกเราบรรยากาศ นี่ หน้าปากซอยนี่คนละเรื่องกันด้านในซอยเลยนะพวกเราเนาะ บรรยากาศ สุขุมวิทซอยแปดเนาะ ในปัจจุบันนะพาพวกเรามา เดินอัปเดตบรรยากาศในซอยเนาะ ประมาณนี้เลย นี่ โอเค คลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลาเนาะ ก็คือ พาพวกเรามาเดินดูบรรยากาศ ในซอย สุขุมวิทซอยแปดเนาะ มาดูว่าบรรยากาศ เป็นอย่างไรบ้างเนาะคนที่เขาอยู่ ประจำหรือว่าเป็นบ้านที่เคยอยู่กันมานานๆเขาก็อยู่กันในซอยนะครับ คนที่ ทำธุรกิจเขาก็ มาซื้อมาเช่านะครับ แล้วก็มาทำเป็น ร้านอาหารเป็นบาร์เป็นร้านนวดเป็นพวกร้านตัดเสื้อผ้าอะไรเงี้ย นะครับก็อย่างที่เราเห็นนะเยอะแยะเลยยังไงก็ฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมนายวิโรจน์ด้วยนะครับ ฝากเข้ามา กดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ว่างๆก็มา ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันติชมได้แล้วเราค่อยพบกันคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่บรรยากาศ สุขุมวิทซอยแปดนะ โอเคครับสวัสดีครับ